สวัสดีค่ะ วันนี้นึกอยากจะกินเมนูบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ ต้มแซ่บกระดูกไก่จ้า อันนี้เขาทำสดๆเลยจ้า นี่ไก่ก็นึกว่าห่านซะอีกค่ะ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าใครจะกิน <laughs> ใครจะกินแต่ยายจองตัวนี้ค่ะ ยายจองกระดูกไก่ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะทำแค่ครึ่งเดียวค่ะ แบ่งไว้กินวันหลัง อีกครึ่งหนึ่งนี้จะกินวันหลังค่ะ แช่แข็งไว้ อันนี้จะกินแค่นี้เนาะ ไก่สดๆหากินยากค่ะ แต่ก็แพงเอาการอยู่นะ ครึ่งตัวแค่นี้นะ ครึ่งตัวกับกระดูกนี่ก็ยี่สิบยูโรนะคะเนี่ย เพื่อสะดวกในการกินค่ะยายก็จะหั่นชิ้นเล็กๆไปเลยจ้า หั่นชิ้นพอคำไปเลยค่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วค่ะ เครื่องปรุงของเราส่วนมากก็จะมีแต่แช่แข็งนะคะ อยู่ต่างแดนมีแช่แข็งก็ยังดีกว่าไม่มีกินเนาะ นี่เลยจ้าข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ก็จะแช่แข็งหมดเลยค่ะ รากผักชีก็แช่แข็ง ผักชีใบเลื่อยค่ะ แช่แข็งเหมือนกัน แล้วก็พริกแห้ง มะเขือเทศค่ะ หอมกระเทียมจ้า มะนาวนี่ยายจะใส่ที่หลังค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะใส่ก้านรูบาร์บไปด้วยนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ ก็จะใส่ตัวนี้ไปก่อนค่ะ แล้วจะดูว่าเปรี้ยวพอไหม ต้นหอมค่ะ สดๆเลยจ้า มีสดแค่ต้นหอมนะคะ <laughs> นอกนั้นแช่แข็งหมดเลย พริกป่นด้วยค่ะ นิดนึง ยายก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำก็กะเอาเนาะ แค่พอให้ท่วมกระดูกไก่ค่ะ ใส่เกลือค่ะ กระดูกไก่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวถ้าน้ำไม่พอค่อยเติมทีหลังค่ะ จะใส่ไก่ลงไปดูก่อน แค่ให้ท่วมก็พอเนาะ พอดีเลยค่ะ ต้มไปก่อนเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เราก็มาหั่นผักเตรียมไว้เนาะ รูบาร์บเราก็จะใส่ไปหน่อยเดียวค่ะ แค่พอว่าให้เขามีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ รูบาร์บนี้เราสามารถเอามาแกงส้มก็ได้นะคะ แกงส้มทำเค้กได้หลายอย่างเลยค่ะ จิ้มพริกเกลือก็ได้ค่ะ แต่กินดิบๆนี่ไม่ควรจะไม่ควรกินเยอะนะคะ เพราะเขาจะมีสารชนิดหนึ่งที่จะเป็นผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ แต่ถ้าทำให้สุกก็ไม่มีปัญหาจ้า ยายชอบเอามาทำเค้กค่ะ คอเค้ก หั่นเป็นชิ้นสักประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ มะเขือเทศก็ผ่าครึ่งค่ะ มะเขือน้อย ต้นหอมยายก็จะหั่นเล็กๆประมาณนี้ค่ะ กระเทียมนี่ยายจะไม่ทุบนะคะ จะใส่ไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเหม็น <laughs> เดี๋ยวจะรบกวนชาวบ้านเขาเนาะ ใส่ไปแบบนี้เลยจ้า ต้มไก่มาได้สักพักหนึ่งยายก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีลงไปค่ะ พริกแห้งด้วยเลยจ้า แล้วก็ต้มต่อจนกว่าไก่จะสุกเลยค่ะคราวนี้ ก็ช้อนฟองออกด้วยค่ะ ถ้าเขามีฟองเนาะหอมแดงกระเทียมไปด้วยเลยจ้า ยายจะใส่พริกไทยไปด้วยหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไก่มาได้สักพักหนึ่งแล้วจ้า ต่อไปเราจะใส่รูบาร์บแล้วก็มะเขือเทศค่ะ รูบาร์บนี่จะใช้เวลาในการต้มไม่นานค่ะ เขาจะเละเร็วมากเลยจ้า แค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวยายจะต้มไปอีกสักห้านาทีค่ะ แล้วค่อยมาชิมรสกันเนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงนัวนิดนึงค่ะ ส่วนความเปรี้ยวเราจะดูก่อนค่ะว่า เปรี้ยวพอไหม ถ้าไม่พอค่อยเติมมะนาวค่ะ ใส่ต้นหอมกับผักชีใบเลื่อยลงไปเลยจ้า ผักชีใบเลื่อยถึงจะแช่แข็งเขาก็หอมนะคะ หอมหอมจ้า พริกป่นลงไปเลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยจ้า นี่ชิมรสก่อนค่ะ ชิมชิมชิม ยังต้องใส่มะนาวอีกค่ะใส่มะนาวใส่เกลือค่ะยังจืดอยู่ นี่ใส่เกลือสักสองช้อน เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยทั้งพริกป่นพริกแห้งค่ะ บักนาว บักนาว รูบาร์บเขายังไม่ละลายดีเลยค่ะเนี่ยเขายังไม่เละเท่าไหร่ อาจจะเผ็ดเพิ่มมาอีกนะคะ เดี๋ยวชิมอีกรอบค่ะ แซ่บแล้วค่ะตอนนี้ แซ่บๆได้อย่างใจเลยตอนนี้ เตรียมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ